อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เป็นวิชาแรกของวันศุกร์นะคะ ค่ะเดี๋ยวครูกุ้งขออนุญาตถอดแมสแป๊บนึงนะคะเพราะอยู่คนเดียว นะคะอ่าเด็กเด็กๆอ่าเอาเล่มนี้ขึ้นมานะลูกนะ เอาเล่มแบบฝึกหัดของเรานี่นะคะ อ่าเอาขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ สี่สิบแปด นะลูกนะ หน้า สี่สิบแปด หน้านี้นะคะ นะคะ อ่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การบวกและประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ เรายังอยู่ที่การบวกอยู่นะคะ นะคะอ่ะเด็กๆเรามาดูข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะลูกนะ อ่ะเดี๋ยวครูอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะ เด็กๆอ่านไปพร้อมกับครูกุ้งเลยนะ ที่โต๊ะอาหารนะคะ มีนักเรียนหญิงสี่คน นักเรียนดูในภาพนะคะ ที่หันหลังให้เราจะเป็นเด็กนักเรียนหญิงสี่คนใช่ไหมลูกดูที่โต๊ะอาหารก่อนนะลูกนะ ที่โต๊ะอาหารมีนักเรียนหญิงสี่คน อ่า นักเรียนหญิงสี่คนที่ว่าก็น่าจะเป็นคนนี้ คนที่หันหลังให้เรานี่แหละลูก นะคะ มีสี่คนนะคะ กับนักเรียนชายอีกสองคน ก็คือคนที่หันหน้า ให้กับเรานะคะ นี่นะคะ มีนักเรียนที่โต๊ะอาหารทั้งหมดหกคน ตามนี้นะคะเด็กๆอ่ะคราวนี้เรามาดู การเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ เขามีโจทย์มาให้แบบนี้นะคะ เด็กๆจะเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่ายังไงบ้างนะคะ อ่ะลองดูไปพร้อมๆกันเลยนะลูกนะ อ่ะ มีนักเรียนหญิง นักเรียนหญิงสี่คนที่เขาโจทย์ที่โจทย์บอกก็คือ สี่มาจากโจทย์บอกนะคะ สี่คน นักเรียนหญิงสี่คน อ่ะครูย่อว่าย่อหญิง มีสี่คนนะคะ กับ อ่าคำว่ากับ กับ เป็นคำที่แทนสัญลักษณ์ การ บวกนะคะ เป็นการบวก คำว่ากับ จะเป็นประโยคสัญลักษณ์แทนการ บวกนะคะ บวกกับอะไรลูก บวกกับนักเรียนชาย เด็กนักเรียนชายกี่คนคะ สองคนนะคะ อ่ะ เป็น เป็นใช้เครื่องหมายเท่ากับ เป็นทั้งหมดหกคนนะคะ ตามนี้ นะคะ รอบนะคะ ไปที่โต๊ะอาหารนะคะ มีนักเรียนหญิงสี่คน กับนักเรียนชายสองคน คำว่ากับเราจะใช้สัญลักษณ์คือการบวก นะคะ และตรงประโยคสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่า มีนักเรียนที่โต๊ะอาหารทั้งหมด ทั้งหมดจะใช้สัญลักษณ์คือการ คือคำว่าเท่ากับเอ่อพูดผิด คือสัญลักษณ์เท่ากับนะคะนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับตรงนี้นะคะ แล้วก็เลขหกเลขหกตรงนี้มีอยู่แล้วนะลูกนะนะคะ เด็กๆเติมลงไปเลยนะคะ ครูกุ้งเสียงเบาไปไหมลูกนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวครูจะพยายามเพิ่มเสียงให้นะคะ อ่ะ ต่อไป ข้อที่ หนึ่งจุดสอง นะลูกนะ อ่ะ อ่านโจทย์พร้อมกันเลยลูก นักเรียนนั่งอยู่ที่โต๊ะ ที่โต๊ะกี่คนลูก หกคน เติมเลขหกลงไปนะคะ เดินเข้ามาเพิ่ม เดินเข้ามาเพิ่ม เห็นไหมลูก คำว่าเพิ่ม ก็คือการบวกนั่นเอง เดินเข้ามาเพิ่มกี่คนคะ สองคน อู้ใช่ไหมลูก เดินเข้ามาเพิ่มสามคนนะคะ เดินเข้ามาเพิ่มสามคน เท่ากับมีนักเรียนทั้งหมดเก้าคน แบบนี้นะคะ แทนได้ว่าประโยคเอ่อเมื่อกี้ประโยคสัญลักษณ์เมื่อกี้นะคะ ก็แทนได้ว่า หกบวกสามเท่ากับเก้านะคะ โอเคเนาะนะคะอ่ะต่อไปข้อ หนึ่งจุดสาม อ่ะคราวนี้มีโจทย์ให้เลยเอาครูเขียนโจทย์ให้ดูเลยนะลูกนะ นักเรียนหญิงกี่คนลูก ห้าคนอ่ะครูเขียนเลขห้าไว้ก่อน รวมกับอ่ารวมกับ รวมกับ เป็นสัญลักษณ์การบวกใช่ไหมคะ เราก็แทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้เลย รวมกับ รวมกับนักเรียนชายกี่คนคะ สี่คน เป็น เห็นไหมลูกคำว่าเป็น คำว่าเป็นจะใช้แทนสัญลักษณ์ตัวนี้เท่ากับ รวมกับคือการบวก ใช่ไหมคะ เป็น เป็นแทนด้วยตัวนี้ลูกเท่ากับนะคะ กี่คนลูก นักเรียนหญิงห้าคน รวมกับบวกนะคะ นักเรียนชายสี่เป็นเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะลูกนะ เป็นนักเรียนทั้งหมดกี่คนลูก เก้า แบบนี้เลยนะคะอ่ะให้เด็กลอกตามคุณครูได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าถัดไปกันนะคะ หน้าถัดไปนี้คุณครูจะให้ทำในสมุดนะลูกนะ